นี่เป็นพระบรมราชโองการเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมนะคะจึงเป็นที่มาของการที่คณะรัฐมนตรีก็ได้ตั้งคณะกรรมการอำนวยการและอนุกรรมการจัดงานทั้งในส่วนพระราชพิธีและรัฐพิธีค่ะ
ครับซึ่งในการนี้นะครับทางสำนักพระราชวังก็ได้มีการดำเนินการของวันนี้นะครับ โดยเจ้าพนักงานก็ได้เตรียมการตกแต่งพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทที่ท้องพระโรงกลาง เจ้าพนักงานก็เชิญพระมหาพิชัยมงกุฎประดิษฐานณพระที่นั่งพุทธาลถมนะครับพร้อมราชกุฏภัณฑ์เครื่องขัตติยราชูปโภคแวดล้อมด้วยต้นไม้ทองเงินที่มุกเด็ดพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ซึ่งวันนี้พระบาทเจ้าอยู่หัวจะเสด็จออกณบริเวณนี้นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีการทอดผ้าทิพย์ตราพระครุฑผ้าเป็นสถานที่สำหรับเสด็จออกมหาสมาคมเพื่อรับการถวายพระพรชัยมงคลที่สนามหน้ามุกเด็ดพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทก็มีการตั้งแท่นพร้อมกับเสาบัววางพานดอกไม้ธูปเทียนแพสำหรับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร จะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ตั้งเสาบัววางพานดอกไม้ธูปเทียนแพและบุษบกสำหรับตั้งพระเต้าปทุมนิมิตรบรรจุน้ำพระพุทธมนต์สำหรับนายกรัฐมนตรีประธานศาลฎีกาประธานรัฐสภาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายนะครับถัดมาด้านหลังนั้นก็จะเป็นแถวคณะรัฐมนตรีคณะทูตานุทูตสมาชิกรัฐสภาข้าราชการตุลาการข้าราชการทหารพลเรือนผู้แทนศาสนาอื่นๆก็จะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทตามตำแหน่งหน้าที่บริเวณด้านหน้าพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท และตำรวจหลวงก็ยืนเฝ้ารักษาการและนายทหารราชองครักษ์ยืนเฝ้าตามหน้าที่ส่วนทางด้านสนามหน้าศาลาสหไทยสมาคมนะครับก็จะมีราษฎรทุกหมู่เหล่าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลกันด้วย และเมื่อเวลา หกนาฬิกาที่ผ่านมานะครับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายพิธีก็ได้เชิญพระเต้าปทุมนิมิตทองนาคเงินบรรจุน้ำพระพุทธมนต์ซึ่งทุกจังหวัดทั่วราชอาณาจักรจัดทำแล้วก็ส่งไปให้ทางกระทรวงมหาดไทยประมวลนำไปประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ที่พระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเมื่อวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมาครับแล้วก็ออกจากพระอุโบสถแล้วตั้งขบวนอิสริยยศมีผู้แทนปวงชนแต่ละจังหวัดรวมเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเชิญพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะไว้พร้อมที่หน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามทางด้านถนนสนามชัยนะครับ
ครับในขณะนี้แตรเดียวจะเป่าสัญญาณเตรียมตัว นะสองจบ นี่เป็นภาพที่อยู่ถนนหลักเมืองนะครับข้างกระทรวงกลาโหมขวามือและ ศาลหลักเมืองอยู่ซ้ายมือ ซึ่งเส้นทางที่จะ เคลื่อนที่จากข้างกระทรวงกลาโหม ไปยังพระบรมมหาราชวังนั้นก็ใช้เดินถนน หน้าพระลานเลี้ยวเข้าประตูวิเศษชัยศรีนะครับ เริ่มเดิน เริ่มเดินท่านจะเห็นว่ากองดุริยางค์ ได้จัดแบ่งเป็นสองวงในกันวงแรกคือนำ หน้า กองผสมครับซึ่งกองผสมนั้นประกอบไปด้วย ผู้บังคับการกรม ทั้งหมด สิบหกนายด้วยกันมาจากกองทัพบกสิบสองนายกองทัพเรือสองนาย และกองทัพอากาศสองนาย ส่วนผู้ที่ถือไม้สัญญาณนั้นได้แก่จ่าสิบเอกพิษณุศักดิ์วิเศษนะครับ ผู้ควบคุมวงคือพันโทเกรียงไกรคงสบาย นี่เป็นกองดุริยางค์ จาก ฐานบก เดินออกจากข้างกระทรวงกลาโหม ถนนหลักเมืองไปถนน หน้าพระลาน จากกองบังคับการกองผสมนะครับจะเป็นหมู่เชิญธงชัยเฉลิมพลสี่สิบแปดหมู่ธงด้วยกัน คือเดินในลักษณะสองหมู่ธงเคียงกันคือสองแถวนั่นเองนะครับ ซึ่งในหนึ่งหมู่เชิญธงนั้นประกอบไปด้วยผู้เชิญธง นายทหารกับธงข้างละหนึ่ง ตามธงอีกหนึ่ง ผู้บังคับกองพันนั้นจะเดินนำหน้านะครับเรามาดูกันอันที่หนึ่งดีกว่ามั้ย หมู่ธงแรกนะครับเป็นกองพัน
ค่ะ
ที่สามกรมทหารราบที่หนึ่งมหาเล็กรักษาพระองค์นะครับ ผู้บังคับกองพันคือพันโทณัฐพงษ์อัศวินวงศ์ นะครับ สวมเสื้อสักหลาดสีแดงหมวกยอดมีผู้สีดำ ส่วนทางขวามือที่ยังเป็นกองดุริยางค์อยู่นะครับตอนนี้ ผมบอกคร่าวๆไปก่อนนะครับผ่านป้อมพระเดชศึกพระเดชดัสกร นี่วงดุริยางค์ ชุดที่หนึ่ง หรือกลุ่มที่หนึ่ง จำนวนสี่สิบนายด้วยกันนะครับ เดินเข้าสู่ถนนหน้าพระลาน จากกองดุริยางค์นั้นก็เป็นผู้ขับกองผสมคือพลตรีพิสิทธิ์สุทธิสารผู้บัญชาการกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ ทำหน้าที่เป็นผู้ขับกองผสมนะครับ จากนั้นก็เป็นกองบังคับการ กองผสม ซึ่งประกอบไปด้วย ผู้บังคับการกรมทั้งสิบหก นายด้วยกัน จากนั้นก็เป็นหมู่เชิญธง การหมู่เชิญธงนั้นจะเดินในลักษณะ สองหมู่เคียงกันนะครับ นี่ผู้บังคับกองผสม ครับจากกองผสมก็เป็นหมู่เชิญธงนะครับสองหมู่เคียงกัน คือทางซ้ายมือของท่านผู้ชมนั้น ได้แก่กองพันอากาศโยธินที่สองนะครับ ส่วนทางขวานั้น กองพันที่สาม กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ นะครับ หากคอลัมน์ที่สองนะครับ
กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ค่ะ ผู้บังคับกองพันก็คือพันโทจักริดศรีนนท์นะคะ ส่วนทางด้านขวามือซ้ายขวาเนี่ยเรานับจากทิศที่มุ่งหน้าเข้าสู่พระบรมมหาราชวังนะคะ ทางด้านขวาจะเป็นกองพันทหารราบที่หนึ่งรักษาพระองค์กรมทหารราบที่หนึ่งกองพลนาวิกโยธินผู้บังคับกองพันคือนาวาโทปนดมีมอนค่ะ สำหรับ การแต่งกายจะเป็นเสื้อคอปิดสีเหลืองหมวกยอดมีพู่สีดำตราภปรสวมกางเกงสีน้ำเงินดำแถบทองค่ะ
ที่ท่านผู้ชมเห็นขณะนี้นะครับเป็นกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์นะครับผู้บังคับกองพันคือพันโทเปรมจิรัตน์ธนไทยภักดีเป็นเสื้อคอปิดสีขาวข้อมือแผงคอสักหลาดสีบานเย็นหมวกยอดมีพู่สีบานเย็นนะครับ และทางกองพันที่สามกรมนักเรียนนายร้อยรักษาพระองค์โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าครับผู้บังคับกองพันคือพันโทกฤษแสงม่วงเสื้อสักหลาดสีแดงหมวกยอดมีพู่สีดำนะครับตราราชวัลลภแผงคอข้อมือกำมะหยี่ น้ำน้ำเงินดำน้ำเงินดำนะครับข้อมือก็จะปักพระอักษรพระประมาภิไธยภปรครับ
จากนั้นก็เป็นกองพันทหารราบที่สี่ กรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ได้ผ่านไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นกองพันที่สามกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์ เร็วมากนะครับแทบจะบรรยายไม่ทันนะครับเพราะว่าการเดินนั้นต้องทำเวลา
ค่ะ
ให้ทัน ในช่วงที่จะเสด็จพระราชดำเนินนะครับ มีทั้งหมด สี่สิบแปด กองพันด้วยกันนะครับ เดินในถนนหน้าพระลาน ผมจะบอกคร่าวๆนะครับให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่ามีหน่วยไหนบ้าง ครับมีกองพันทหารราบที่สี่กรมทหารราบที่หนึ่งกองพันทหารสื่อสารที่หนึ่ง ครับ กองพันที่หนึ่งกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์ กองพันทหารช่างที่หนึ่งรักษาพระองค์ กองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์ กับกองพันทหารม้าที่สี่รักษาพระองค์
ค่ะ แต่ละขบวนก็จะเคลื่อนไปอย่างรวดเร็วมากเลยนะคะ รายนามหน่วยต่อไปที่อยู่ในขบวนก็คือกองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์ กองพันทหารปืนใหญ่ที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์ กองพันที่สอง กรมนักเรียนนายร้อยรักษาพระองค์ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า กองพันทหารปืนใหญ่ที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์นะคะ ลำดับต่อไปก็จะเป็นกองพันที่หนึ่ง กรมนักเรียนนายเรือรักษาพระองค์ โรงเรียนนายเรือ กองพันทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์ค่ะ แต่ละหน่วยแต่ละเหล่าก็จะมีการแต่งกายที่มีรายละเอียดปลีกย่อยแตกต่างกันไปนะคะ
สีเหลืองนั้นเป็นทหารปืนใหญ่นะครับ นี่เป็นกองเกียรติยศนะ
ค่ะ
กองเกียรติยศซึ่งผมได้เรียนให้ทราบไปแล้วว่า หน่วยสุดท้ายนั้นเป็นกองทหารเกียรติยศ ผสมสามเหล่าทัพ ซึ่งประกอบไปด้วยกองทัพบกจากจาก กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่หนึ่ง มหาดเล็กรักษาพระองค์ กองทัพเรือนั้นจากจัดจากกรมทหารราบที่ หนึ่ง นะกองพล นาวิกโยธิน ส่วนกองทัพอากาศนั้นจัดจากกรมทหารอากาศโยธินรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการอากาศโยธิน
รวมทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบสองนายนะคะ
สองแปดสองนายครับ
กองทหารเกียรติยศ ผสม สามเหล่าทัพค่ะ ยังพอมีเวลาขอเอ่ยนามของหน่วยต่างๆที่อยู่ในขบวนกันต่อนะคะ มีกองพันที่สาม กรมนักเรียนในเรืออากาศ โรงเรียนในเรืออากาศ กองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่สี่รักษาพระองค์ กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สองรักษาพระองค์ กองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์ กองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่สองรักษาพระองค์ กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์ค่ะ ขบวนจะเคลื่อนไปอย่างรวดเร็วมากเลยนะคะ มุ่งหน้าเข้าสู่ ลานหน้าพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทภายในพระบรมมหาราชวังค่ะ กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สองรักษาพระองค์กองพันทหารม้าที่ยี่สิบสี่รักษาพระองค์กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สิบสองรักษาพระองค์กองพันทหารม้าที่ยี่สิบสามรักษาพระองค์กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบสองรักษาพระองค์กองพันทหารม้าที่ยี่สิบรักษาพระองค์ กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบสองรักษาพระองค์กองพันทหารม้าที่ยี่สิบห้ารักษาพระองค์พันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์กองพันทหารม้าที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์กองพันทหารม้าที่ห้ารักษาพระองค์กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์กองพันทหารม้าที่สิบเจ็ดรักษาพระองค์กองพันทหารปืนใหญ่ที่สองรักษาพระองค์กองพันทหารม้าที่สามรักษาพระองค์จะคู่เคียงกันมาเป็นชุดๆเช่นนี้นะคะ ตามมาด้วยช่วงท้ายๆของขบวนก็จะเป็นกองพันทหารปืนใหญ่ที่สิบสองรักษาพระองค์กองพันทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์กองพันทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งร้อยสองรักษาพระองค์กองพันทหารม้าที่ยี่สิบเจ็ดรักษาพระองค์กองพันทหารปืนใหญ่ที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์กองพันทหารสื่อสารที่สิบสองรักษาพระองค์กองพันทหารช่างที่สองรักษาพระองค์และกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่หนึ่งรักษาพระองค์ค่ะอาจารย์คะ
ในขณะนี้ที่ หน้าศาลาสหไทยสมาคมนะครับ หน่วยทหารกองเกียรติยศทั้งสามเหล่าทัพก็ได้เคลื่อนเข้าสู่ ถนน หน้าศาลาสหไทยสมาคม
ครับ
ซึ่งเป็นหน่วยสุดท้ายนะครับกองเกียรติยศเนี่ย นอกนั้นได้ผ่านพ้นไปหมดแล้ว
ค่ะ
หมู่เชิญธงทั้งหลายผ่านพ้นไปแล้วนะครับที่เป็นหน่วยสุดท้าย หน่วยสุดท้ายที่เดินก็คือ กรมทหารอากาศโยธินรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการอากาศโยธิน
โดยแถวทหารนั้นนะครับก็ได้เดินผ่านเข้ามาทางประตูวิเศษชัยศรีนะครับซึ่งเป็นประตูชั้นนอกพระบรมมหาราชวังทางด้านทิศเหนืออยู่ระหว่างประตูวิมานเทเวศและป้อมขังคืนเพชรนะครับตรงกับถนนหน้าพระธาตุซึ่งสร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเป็นประตูสำคัญเพราะว่าเป็นเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่พระมหามณเฑียร ปัจจุบันนี้ประตูวิเศษชัยศรีก็เป็นประตูทางเข้าออกพระบรมมหาราชวังที่สำคัญที่สุด ถัดเข้ามาด้านในก็จะเป็นประตูวิมานชัยศรีนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามองผ่านประตูนี้เข้าไปเราก็จะเห็นพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทด้วยนะครับ